โลกล้อมเขมร ตระกูลฮุนใกล้ล่มสลาย รัฐบาลของวุ้นเส้นกำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้าน ทั้งจากสหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไทย จนผู้เชี่ยวชาญเรียกสถานการณ์นี้ว่า 4 รุม 1 ญี่ปุ่นเริ่มย้ายฐานการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ออกจากกัมพูชา เพราะขาดความมั่นคงทางเศรษฐกิจและต้นทุนสูง เกาหลีใต้ก็ไม่ทน หลังประชาชนถูกแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาลักพาตัว ขณะที่สหรัฐเล่นใหญ่ ฟ้องอายัดทรัพย์กว่า 5 แสนล้านบาทของเฉินจื้อ นักธุรกิจสีเทาคนใกล้ชิดของตระกูลฮุน ส่วนไทยก็ปิดด่านชายแดนไม่มีกำหนดทำให้แรงงานเขมรตกงานนับแสน เศรษฐกิจพังยับ รายได้หายเดือนละกว่า 17,000 ล้านบาท สินค้าขาดแคลน ราคาพุ่งไม่หยุดทำให้ประชาชนเริ่มอดอยาก รศ.ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชวิเคราะห์ชัด นี่คือยุคตกต่ำที่สุดของฮุนเซน เพราะเมื่อประชาชนไม่มีจะกิน ความอดอยากจะกลายเป็นไฟแห่งการเปลี่ยนแปลง เขาเชื่อว่าสงครามกลางเมืองอาจเกิดขึ้นจริง แม้มีกองกำลัง BHQ อยู่ 6,000 นาย แต่ก็ไม่อาจหยุดประชาชน 17 ล้านคนได้ ฮุนเซนเริ่มเสื่อมอำนาจ โลกไม่เชื่อมั่น นักลงทุนหนี กัมพูชากลายเป็นเมืองหลวงแห่งการหลอกลวงที่ใหญ่ที่สุดแห่งเอเชีย นี่คือสัญญาณชัดว่ายุคของฮุนเซนอาจถึงจุดจบ และเขมรกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งของสงครามและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่